มีกัลยาณมิตรเป็นเพื่อน พระพุทธภาษิต บุคคลไม่ควรคบมิตรเลวไม่ควรคบคนต่ำช้าเลวทรามควรคบกัลยาณมิตรควรคบบุรุษผู้สูงสุด อธิบายความ คนใดพอใจในอกุศลกรรมในความชั่วคิดชั่วพูดชั่วและทำชั่วคนนั้นชื่อว่าเป็นคนเลวการคบหาสมาคมกับคนเช่นนั้นชื่อว่าคบกับคนเลวไม่ควรคบคนเช่นนั้น คนใด ชักชวนในทางเสื่อมเช่นชักชวนเล่นการพนันชักชวนให้ประกอบมิจฉาชีพมีการลักเล็กขโมยน้อยตัดช่องย่องเบาเป็นต้นคนนั้นชื่อว่าเป็นคนต่ำทราม ปริซาทเมไม่ควรคบคนเช่นนั้น คนใดมีลักษณะตรงกันข้ามกับที่กล่าวแล้วคือไม่พอใจในอกุศลแต่พอใจในกุศลชักชวนผู้อื่นให้ประกอบกรรมดี ผู้นั้นชื่อว่าเป็นกัลยาณมิตรเป็นบุรุษผู้สูงสุดควรคบคนเช่นนั้น เมื่อคบคนเช่นนั้นอยู่ย่อมไม่เสื่อมจากกุศลธรรมมีแต่ความเจริญเป็นเบื้องหน้า พระศาสดาตรัสพระพุทธภาษิตนี้เพราะทรงปรารภพระชนะขณะประทับอยู่ในวัดเชตวันมีเรื่องย่อดังนี้ พระชนะคืออดีตนายชนะที่ทรงเสด็จพระศาสดาคราวออกมหาภิเนษกรมคือออกผนวด ต่อมาภายหลังได้บวชในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่เป็นคนมีทิฏฐิมานะจัดถือตนว่าเป็นข้าเก่าของพระศาสดาชอบพูดด่าว่าภิกษุทั้งหลายมีพระอัครสาวกเป็นต้นว่า เมื่อคราวเราตามเสด็จพระศาสดาออกมหาภิเนษกรม มิได้เห็นใครเลยแม้แต่คนเดียว แต่มาบัดนี้ท่านพวกนี้เที่ยวกล่าวอยู่ว่าเราคือสารีบุตรเราคือโมคคัลลานะพวกเราเป็นอัครสาวกดังนี้เป็นต้น รวมความว่าพระชนะพูดด้วยความน้อยใจที่ตนมิได้รับการยกย่องในฐานะอันสูงส่งเช่นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะบ้าง ในฐานะที่ตนเคยเป็นข้าช่วงใช้มาก่อน พระศาสดาทรงทราบพฤติการของพระชนะแล้วทรงสั่งสอนพระชนะมิให้ประพฤติเช่นนั้น พระชนะมิได้โต้เถียงพระศาสดาเธอนิ่งเฉยเสีย แต่พอออกจากที่เฝ้าแล้วก็ไปเที่ยวด่าว่าเสียสีพระอัครสาวกต่อไป พระผู้มีพระภาคตรัสเตือนถึงสามครั้งว่าไม่ควรทำเช่นนั้น เพราะพระอัครสาวกทั้งสองเป็นกัลยาณมิตรเป็นผู้สูงด้วยคุณธรรมควรคบด้วยพระอัครสาวกทั้งสองนั้นโดยเคารพ พระศาสดาตรัสพระพุทธภาษิตในช่วงนี้เองว่าณพเชปาปเกมิเตเป็นอาทิมีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น แม้กระนั้นพระชนะก็ยังด่าว่าพระอัครสาวกและครูภิกษุทั้งหลายอื่นอยู่อย่างเดิม ภิกษุทั้งหลายได้นำพฤติกรรมของพระชนะขึ้นกราบทูลพระศาสดา พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ชนะไม่รู้สึกตัวกลับตัวไม่ได้ แต่เมื่อเรานิพพานแล้วชนะจะกลับตัวได้ ต่อมาเมื่อพระศาสดาจวนปรินิพพานพระอานนท์ทูลถามว่าควรปฏิบัติต่อพระชนะอย่างไร พระพุทธองค์ตรัสว่าให้ลงพรหมทัณฑ์ คือการลงโทษไม่คบหาสมาคมด้วยปล่อยให้ทำสิ่งต่างๆได้ตามปรารถนาไม่เตือนไม่ว่ากล่าวสั่งสอน เมื่อพระศาสดาปรินิพพานแล้ว พระอานนท์ประกาศพรหมทัณฑ์แก่พระชนะท่ามกลางสงฆ์ พระชนะทราบดังนั้นเป็นทุกข์มากเสียใจ เป็นลมล้มสลบถึงสามครั้งเมื่อฟื้นขึ้นได้อ้อนวอนพระอานนท์ว่า ท่านผู้เจริญขอท่านอย่าทำกับกระผมอย่างนั้นเลยอย่าให้กระผมต้องฉิบหายเลย ด้วยอาการอย่างนี้พระชนะรู้สึกตนกลับตัวบำเพ็ญวัตรปฏิบัติต่างๆอยู่โดยชอบ ไม่นานนักได้บรรลุพระอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย